Elephant swim น่ะเบิ่งช้างน้อยบ่ช้างน้อย Merry Christmas.
Huh?
Merry Christmas.
Oh, Merry Christmas.
บ่เลิศสมันแตนเลย
Actually, it's not hot, it's not cold.
Yeah, too cold. I swim tomorrow, not tonight. ระวังหัว Careful head. สมองแห้งหน่อยอยู่นั่นมาตำนี่สมองแตกเลยเนี่ยบอกให้เนี่ยเห็นบ่ <laughs> เห็นบ่ว่าแล้วมันหนาว
Wow.
เปิดไฟพร้อมบ่เลิศสมันแตนเลย อากาศมันดีไง อากาศมันดีดิ นี่มันสิมาจับ <laughs> มันสิมาจับเมียลงไม่ได้ไม่ได้ มันหนาว
Oh.
มื้ออื่นก่อนมื้ออื่นอากาศร้อนมื้อนี้อันคริสต์มาสไงจะมานั่งเล่นอยู่เนี่ยนั่งเล่นอยู่ในสวนเห็นบ่มันเลิศสมันแตนอากาศแบบโอ้โหมันน่ะเบิ่งกบ กบเฒ่าเล่นน้ำพี่น้องจับไปป่นอยู่คือสิเป็นตะหนังเหนียวหนังหยาบ
What?
I say โอ๊ย I say old frog swim.
Oh, frog, huh? Oh, frog, huh?
Yeah. <laughs> I say old frog swim. I got a cooking old frog <laughs> tonight. Tonight, tonight. <laughs> นะ Amazing, right? Beautiful warm.
Yeah, the water's good. I have solar heat. It's good.
Yeah. เพิ่นเอาไปบ้าน
Oh,
เปิดเคียงทำความร้อนมันสิมีเคียงทำความร้อนอยู่หั่นบ่ขึ้นไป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 บ่เพิ่นเบิ่งท้องฟ้าอู้ท้องฟ้างามคักเพิ่นน่ะเห็นบ่ท้องฟ้าเพิ่นน่ะอากาศดีคักต้นปาล์มต้นเฟิร์นก็งาม
very good.
<laughs> พ่อใหญ่ใหญ่ <laughs> พ่อใหญ่สิมาดึงเมียลง <laughs> อากาศมันดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับก่อนยูนะสวัสดีแฟนคลับเลยนะเนี่ย
Melbourne Football Club.
อืม
Premiers 2021.
Hello, I say สวัสดีแฟนคลับ Not
What?
I say สวัสดีแฟนคลับ not Melbourne Football Club สวัสดีแฟนคลับก่อน
สวัสดีครับ Merry Christmas. Lovely to see everybody. Oh, not here.
<laughs> Not good.
Anyway, Merry Christmas. สวัสดีครับ What else, Mum?
I don't know, you <laughs> have peace.
Huh?
<laughs> You have peace, you cannot sit.
Less than 10.
แล้วสมันแตนโอเคพ่อใหญ่พ่อใหญ่เมาแล้วบอกบูเรื่องแล้ว
<laughs> Huh? Oh, it's okay. No, it's okay.
No, it's okay.
No, it's okay.
Okay, no, it's okay.
Tell them about no, it's okay, Mum.
Okay, you want to tell fan club about no, it's okay?
No.
<laughs> เลิศสะแมนแตนเลย สิพาไปเบิ่งหน้าบ้านอีกแล้วมาเดี๋ยว I take แฟนคลับ look in the front yard ก่อน โอเค
Why do you want to show them the front yard for what?
I just so beautiful day.
Huh?
I just so beautiful day, beautiful view, everything, okay? I come back 1 minute, okay?
Don't forget to tell him it's Christmas Day.
Yeah, <laughs> tell them Christmas Day already.
Christmas Day, huh?
Yeah, tell them already.
Okay then.
<laughs> ไปแล้ว
I can't wait to see you again, Mum.
Okay, one minute, okay?
Okay then.
<laughs> แล้วสมันแต่เลยพุ่นน่ะ นี่สิให้เบิ่งต้นบัวหิมะ เริ่มใหญ่แล้วสิบอกให้พุ่นน่ะเริ่มใหญ่แล้วพี่น้อง อันนี้อีกพุ่นน่ะโอ้พี่น้องไอ้ต้นบัวหิมะมันน่ะเลิศสมันแต่พุ่นอันนี้ก็ต้นอันตะไคร้ดอกใบบักกูดนี่ต้นบักนาวต้นบักแข้งบักแข้งเป็นดอกโอ้บักแข้งเป็นดอกอยู่ข้างในพุ่นน่ะต้นบักแข้งอยู่ข้างในพุ่นน่ะเสียงกันโอ้ยบักนาวบักนาวหล่นมันเฒ่ามันแก่มันก็หล่นต้นบัวหิมะต้นอันนี้ก็ได้ผักเกษตรผักเกษตรที่ได้กินอยู่ดอกบ่ตายพี่น้องเอ้ยพาเบิ่งหน้าบ้านอากาศมันดีอากาศมันดีค่ะอากาศมันแบบโอ้สุดยอดอีหลีพี่น้องว่านะอากาศอันนี้ดอกไม้ก็เริ่มออกแล้วคริสต์มาสบ่ไปไสอยู่บ้านเพราะว่าอันเขาปิดหมดร้านค้าร้านนั้นเขาปิดหมดบ้านนี้สิพากันไปเบิ่งหนัง อันเลี้ยงเอียงก่อนล่ะอวตารพ่อใหญ่เมาแล้วไปบ่ได้แล้วบัดนี้พ่อใหญ่ก็บ่มักหนังอวตารพ่อใหญ่บอกว่าเจ้าไปสองคนกับลูกโลดซั่นว่าเอาผัดใบอีกละไปสองคนกับลูกก็สิทิ่มผัวไปบ้านเมาก็สิหัวทิ่มหัวต่ำก็บ่ได้แหล้วเนาะก็จำเป็นบ่ได้ไปเบิ่งพุ่นล่ะรอให้น้องแตงไทยอันกลับมาจากอันไปเที่ยวก็น้องไทยไปเที่ยวมื้ออื่นไปเที่ยวมื้ออื่นนั่นพุ่นล่ะกลับมาวันที่เท่าไหร่วันที่30บอกกลับมาบ้านวันที่30จังสิได้อันพาแม่ไปเบิ่งอวตารพี่น้องเอ้ยไปเข้าไปข้างในก่อนพุ่นอากาศมันดีอากาศดีอีหลีพี่น้องอื้อพี่น้องสู่สู่คนเลิศสมันแตนเลยพุ่นน่ะหมู่เพิ่นน่ะคริสต์มาสกินข้าวอิ่มแล้วพาหมาไปย่างเซยเสียงหมาเห่าหมาหอนคืนหมาหอนมาหุงสิโซ่บ้านก่อนพุ่นน่ะบ้านน่ะมันงามค่ะอากาศมันดี อากาศดีพี่น้องเอ้ยอากาศดีบ้านงาม <laughs> เลิศสมันแตนคือเก่า <laughs> พุ่นน่ะเสียงอันยักษ์ขมูขี่ <laughs> ยักษ์ขมูขี่เล่นน้ำ I come back.
Actually, it's very nice in here, man.
Yeah, very nice and warm, huh?
Huh? The water is from the solar.
Temperature is good นะ
From the solar is very, very nice. Why don't you come and join me?
Too cold.
<laughs> มันหนาวไหมพี่น้องสิมาคุ้มให้กันไปว่ายน้ำโอ้ยบ่เอาเด้อมันหนาวพี่น้องเอ้ยอากาศมันร้อนอยู่แต่ว่ากันไปเล่นน้ำเนาะมันหนาวจ้ะมื้ออื่นก่อนบ่มื้อนี้บ่เอาบ่เล่น
Say hello to Kim and Richard and Ash and ooh, too many people.
Cannot remember, huh?
Kim, Richard, Ash, three.
You say hello to them. Come on, you say everything.
Huh?
Come on.
Oh, I can't think. Too many.
Yeah, you have peace. You cannot thinking.
Half piece.
Yeah.
50%, 100%.
<laughs> 50%, 100%. <laughs> Okay, I gotta go ละ
I don't care.
Okay, I gotta go ละ Bye bye แฟนคลับก่อน Bye bye.
Bye night, Cap.
I gonna finish movie.
There you go.
I not go. I stay with you, but I gonna finish movie. Say bye bye แฟนคลับก่อน I stay with you. I not go anywhere, but I gonna finish movie. I not make movie.
Say hello to all my 479 follower people follow me
Okay.
and say hello to all of them.
Okay, you say to them. Say now, please.
Hello everybody, follow me, 479. I'm very happy. Merry Christmas, Happy New Year. Stay happy and stay healthy and not drink too much. Same Chompu, she always drink too much. <laughs> Okay.
<laughs> Okay, bye bye. Happy Christmas.
Bye what? Bye bye who?
Bye bye, everybody.
All right. Bye bye everybody.
Okay. Give the kid first.
Bye.
Give the kid first. <laughs> บอกให้ยังจะเฮ็ด <laughs>